จุดประสงค์ เพื่อพัฒนานักศึกษาให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการทำงานจิตอาสา พร้อมทั้งปลูกฝังค่านิยมจิตอาสา เพื่อพัฒนาทักษะการทำงานเป็นทีม การทำงานร่วมกับโรงเรียน การวางแผนการเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีให้แก่นักศึกษา เพื่อให้นักศึกษาได้ลงมือปฏิบัติกิจกรรมจิตอาสาร่วมกับโรงเรียน
สำหรับชมรมแบ่งฝันปันรักของเรานะคะ จะมีกิจกรรมค่ายอาสาพัฒนาโรงเรียน ซึ่งกิจกรรมภายในค่ายของเรานะคะ จะมีการทาสีโรงเรียน การมอบสื่อการเรียนการสอน วัสดุอุปกรณ์ต่างๆสำหรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้กับเด็กๆ รวมถึงกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมาย หากทุกคนอยากทราบว่าชมรมของเรานั้นมีกิจกรรมอื่นๆอะไรอีกบ้าง ก็สามารถสมัครเข้ามาในชมรมแบ่งฝันปันรักของพวกเราได้นะคะ สุดท้ายนี้ ก็อยากจะขอเชิญชวน พี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ชาวราชภัฏบุรีรัมย์มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการมอบความรัก แบ่งปันความฝัน อาสาพัฒนาโรงเรียนไปกับพวกเรา ชมรมแบ่งฝันปันรัก อย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ